แหมบัดนี้หางเครื่องข้างบ่ลงเลยไอ้มาเอาหางเครื่องลงไอ้ผมเดียวเลย <laughs> ลงไหมล่ะ โอ้ยนั่งกับบ่เอาตีนกับผมนะ <laughs> ก็สิมักคักแท้นะ อ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะได้กับบ้านเฮา โอละนอ เอาล่ะครับย่าแม่นี่ล่ะเขาว่าหมอลำแซมหน่อยบอกซื้อโดยตรงนามสกุลวรรณจักรนามฉายาเสียงทองเกิดอยู่บ้านโคกลามเป็นนักเลงลำเจ้าคนสาคนลือ กาฬสินธุ์สารคามไผกะถามหาแนวแม่นเสื้อแถวแนวไผมาลำได้มาลำดี พอไพบุญเสียงทองเป็นผู้ศิษย์สอนมาทั้งจังหวะเดินก่อนพร้อมการฟ้อนการเล่นย้ำลำ รอง คือหือศาสตร์ไล่ลูกแท้น้อแม่ <laughs> บัดว่าเพิ่นฟังเพลงเพิ่นบ่ลุกเด้บัดหารับเช่นเพิ่นลุก <laughs> ว่าเราสิไปเหี่ยวซื่อๆดอกเดี๋ยวแล้วก็ขึ้นมา โอ ละนอ ฮานวลเอ้ย เอาล่ะครับย่าแม่นี่ล่ะเขาว่าหมอลำแซมหน่อยโคกลามหัวหินฝูงเมื่อคนนิยมว่าผมลำเก่งว่าผมนี่ลำเล็งป่านน้ำต้นฝ่ายแต่งก่อนขึ้นได้ไข่นับเป็นร้อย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 ตลอดทั้งเด็กน้อยกอดข้างกอดเอวผู้สาวให้แซวแซวอยากได้เป็นคู่จำเอาไว้เด้อหมูนี่ละหมอแซมลำใส่พินใส่ซอยหุยหุยลำใส่ปีละก็ลำใส่คุยแห่งคักดีหลายลำดอกแม่แบบสร้างดึงไว้ควบคู่ควบขากลำก่อนทุกละก็ลำก่อนยากก่อนห่างก่อนมีละผู้สาวภาคสี่ห่อเขานำส่งลำจังสีละก็บ่มีจงบทบาทบาทเดินผู้ใส่ฟังละก็เพื่อนของแข็งยิกแงกลำเด้อแม่มีก่อนแปลกแปลกสวนเดิมสวนดมคนจังไฟละนิยมก่อนผมใส่ได้หมอแซมน้อยนี่บ่ทันได้ไงรับปิดละคู่สอนละเบ้าพื้นกลมละก็เบาพื้นก่อนละแต่งเก่งบ่ยากขอจะมีกระดาษไม่ต้องสงสัยสิมักซาสิมักไว้เชิญเลยรีบบอกมักก็ละทิมศอกหรือตีมัดตรงว่าตั้งแต่ตกลงชอบหยังบ่บาหรือเด้อพอละสิมักก่อนพระเทศสังขโย ก่อนเด้อน้องละผู้สาวเขาโสเรื่องหอเรื่องดากเรื่องสาวสานอนยากอยากได้ผัวจันละตัวผมช้ำนั้นละฝีมือต้องกันถือเด้อพอละสิมักก่อนหันเจกสวยก้อยเตียวมักก่อนหันเจกซอยก้อยเตียวก่อนเด้อน้องละผู้สาวของเที่ยวฮือสินใส่พอให้เจ้าบอกมาเถาะก่อนได้มันดีก่อนได้มันดีหมอลำซิงต้องมีก่อนลำสู่ยาง สอยแบบเซ็นเซอร์ สอยสอยกับพี่น้องฟังสอยนกกิบกี้บินความไปเตยขั้นผู้ใดบ่ท่านได้ล่องกระเทยแสดงว่าบ่ท่านได้คุ้มค่าเด้ออันนี้ก็ว่าสอย เอาเด้อพอละสิเว้าพื้นลำนี่ก็มีต่างลำลำก่อนลำเรื่องละผู้เครื่องต่างเครื่องละเครื่องอยู่เครื่องกินดินต่างดินกะดินนาดินบ้านหันต่างหันลำหมูลำก่อนหันต่างหันลำหมูลำก่อนละผู้ก่อนต่างก่อนละก่อนเจ้าก่อนข่อยแล้วเด้อน้องเอาแต่ไผสีปล่อยแต่ไผสีปล่อยก่อนดับก่อนดีแล้วก็มีต่างมีมีคนละอย่างมีต่างต่างมันบ่คือกันหันต่างหันละหันเกี่ยวหันเล่นเด้อกินต่างกินละกินบูดกินข้าวกินต่างกินละกินบูดกินข้าวหอมเด้อน้องแท้กินผู้สาวเวลาดมแก้มละก็แอมต่างแอมแอมต่างแอมแอมบัดแอมบ้าขาต่างขาขาเย้าขาสั่นแล้วก็มันต่างมันละมันกินมันนอนนอนต่างนอนนอนไงนอนขวมนอนต่างนอนนอนไงนอนขวมผัวกับพี่นอนรวมผัวกับพี่นอนรวมหลังจากกินแรงแล้วก็จงอีผัวแข็งทำงานเจ้าก่อนเมาพื้นบอลแล้วก็มีต่างบอลละบอลป่าบอลลงสูงต่างสูงสูงคุ้ยสูงสร้างห่างต่างห่างห่างต่างห่างห่างไม้สายป่าป่าตั้งป่าป่าในวันออกลานังเอ้ยเอาเงินก่อน ขึ้นลักผ้า <laughs> ครับครับครับ เอาเด้อพอฟ้าตั้งฟ้าฟ้าในฟันออกลานังเอ้ยกินนารีกินนารีอยู่ใส่นอ ยันข่อยว่านมหน่อยเด้อ <laughs> ลานังเอ้ยกินนารีบ่คือป่าเจ้าดอกอยู่ใต้สายบื้ออยู่ใต้สายบื้อมีตั้งแต่หากผือเป็นอยู่ยามยามโลกของเฮามันต่างแต่งบ่คือกันขันต่างกันละขันหินขันแก้วเด้อแขวต่างแขวแขวขาดแขวฟื้มยืมต่างยืมยืมขวัญยืมมีดขีดทางขีดขีดขันปันคองกะน้องต่างน้องไปน้องผือน้องเราน้องแต่เก่าน้องหันน้องไข่น้องแต่เก่าน้องหันน้องไข่ในตังในได้พันในรอยกะเจ้าต่างข่อยเจ้าต่างข่อยเจ้าขาวข่อยดำหำต่างหำหำขาวหำแหล่แส่ต่างแส่แส่เจ๊กแส่จีนแล้วก็หินต่างหินหินสะหินอ่อนขาวคอนหลอนเขาเอินหินปูนขาวคอนหลอนเขาเอินหินปูนตุนต่างตุนตุนโหนตุนสวดเด้อบวชทางบวชบวชพระบวชเน้น โอ้ยกันยังว่าแก่มมีร้องบ่ได้ <laughs> <laughs> มามาบ่พร้อมแต่บ่แบกแกมีบ่ได้ดอกเข้าหมอ <laughs> จ้ะ ครับสรุปเนาะเติมสรุปเนาะโอเคจ้าโอเค บวชตั้งบวชบวชพระบวชเนนเห็นต่างเห็นเห็นไล่เห็นอมกลมต่างกลมกลมต่างกลมกลมทางกลมกลมส่องกลมดูหูต่างหูหูหอหูดากเด้อปากต่างปากปากใจปากถึงเห็นแต่ไรปืนพึ่งพ้นหินแก่แด่แม่ต่างแม่แม่ต่างแม่ครัวแม่ต่างแม่แม่ต่างแม่ครัวหัวต่างหัวหัวช่วยหัวเขาละก็เราต่างเราเราข้าเราข้าหน้าต่างหน้าหน้าเด็ดหน้าดัดหน้านำต้นตาดงานน้อยอ้อยหนูละก็หูต่างหูหูกบหูเขียดเบียดต่างเบียดเบียดไส้เบียดขัวแล้วก็มีเบียดผัวเบียดดนท้องไข่ให้ต่างให้ให้ตุ่มไก่ยองไก่ต่างไก่ไก่ตุ่มไก่ยองกองต่างกองกองเพี้ยนกองตุ่มอุ้มต่างอุ้มอุ้มฮะอุ้มสิงอุ้มต่างอมอุ้มฮะอุ้มสิงสิงต่างสิงสิงขันสิงถวยสิงต่างสิงสิงขันสิงถวยหวยต่างหวยหวยของหนองแบนต่างหวยหวยของหนองแบนแล้วผู้แค้นต่างแค้นแค้นน้อยแค้นใหญ่ให้ต่างให้ให้ปางให้ปอให้ต่างให้ให้ปานให้ปอต่อตั้งต่อต่อขามต่อแต่ต่อแน่น้อยแก่นแดอยู่ใต้งาขามตั้งแต่ขั้นทานน้ำตัดตีงูเห่า เอาเต้ยเต้ย <laughs> เอาจังเต้ยถอดผู้เบาใจเย็นเย็นเป็กเราทาบัดเต้ยขึ้นมันจะได้ฟอนเมาจนฟิวขาดไปเลย <laughs> เอายาวพี่หมอแคน เอามาเด้อมือเปื่อแค่ชั้นมือกองเฮาบัดนี้ ลำก่อนประโยคให้อีเมียฟังจักก่อนจังเต้ยผู้บ่าวเฮาสั่งแล้วดนดนเจอกันเทือนหนึ่งดนดนมาเจอกันเทือนหนึ่งตกตะลึงสวยแท้งามแท้แต่ก็ละถึงดำถึงแหล่ แต่ก็ละถึงดำถึงแหล่เดี๋ยวนี้ใครแน่เศร้าแหล่เศร้าดำดนดนมาเจอกันละเทือนหนึ่งดนดนมาเจอกันละเทือนหนึ่งตกตะลึงสวยแท้งามแท้แต่ก็ละถึงดำถึงแหล่ปะแต่ก็ละถึงดำถึงแหล่เดี๋ยวนี้ใครแน่เศร้าแหล่เศร้าดำตรงนี้ก็สวยดีตรงนี้ก็สวยดีเสียที่แต่ดำ เบาบ่ได้เบาบ่ได้ <laughs> เดินเดินมาเจอกันละเทือนหนึ่งเดินเดินมาเจอกันเทือนหนึ่งตกตะลึงสวยแท้งามแท้แต่ก็ละถึงดำถึงแหล่ปะแต่ก็ละถึงดำถึงแหล่เดียวนี้ใครแน่เศร้าแหล่เศร้าดำตรงนี้ก็สวยดีตรงนี้ก็สวยดีเสียที่แต่ ดำ เข้ากันเข้ากัน เลี้ยงเจ้าเลี้ยงละหมอแค้นเจ้าเลี้ยงเป่าเจ้าปอละหมอแค้นเจ้าเป่าหมอลำแซมเดือกาสิตาเอา สี่เจ้าละสาวเขาใส่กันโอ้ยนั่นแล้วโอ้ยนั่นนะพี่หมอแค้นออกท่ายันละไปก่อนเด้อแค้นออกท่ายันละไปก่อนเด้อแค้นให้คนฟังเด้อแม่นหลงลุกออกมือมาฟ้อนส้มกินเหล้าผมเมาผ่อนใส่ส้มกินเหล้าผมเมาผ่อนใส่ลำเดนอละกะไหลเล่นเล่นละกะไหลเล่นเล่นละเด้อขึ้นบ่ถอยสาวซ้ำน้อยยิ้มใส่ใจดีเป่าหมอแค้นเป่าเดียวให้หมอลำก็เสียงดีเกินมวนเกินมวนเกินมวนโอเดโอนอพี่น้องเอ้ยยะเอิงเอ้ยยะเอิงเอ้ยยะเอิงเอ้ยเด้อเด้อลุงเด้อ หมอลำก็เสียงดีเกินมวนแม่นั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อแม่ห้างกวนนี่แม่นละหันลืมมันบ่เมื่อสาวซ้ำน้อยยิ้มใส่ใจดีมาหมอแค้นเป่าเดียวให้กันลำนี้ปรับปรุงเข้าใส่หาเด้อพอบอลไหนละก็เพิ่มกะเพิ่มละเติมขึ้นบ่ถอยคือเด้อพอละจะหมอแซมน้อยหมอแซมน้อยเพิ่มบ่มีเศร้าอาจารย์ผมแต่งเติมบ่มีข้านที่ชมให้ตัวผมแล้วเด้อแม่ตีชมให้ตัวผมแล้วเด้อพอขอบพระคุณล่วงหน้าแฟนคอยสู่คนยาสิได้ลืมลายผมไปยาสิได้ลืมลายผมไปผมเด้อแม่บ่าวแซมคนเดิมบ่ลืมคุณทาน ตีบาลีพี่ยุด ยุ่มหัด ขาดครึ่ง <laughs> เอามันนี่นะครับจบลำแค้นแล้วฟังเพลงต่อนะครับอยากฟังเพลงอย่างสั่งมาเลยนะจ๊ะยกเว้น จี เอ็ม เอ็ม Grammy ซอมบี้ได้หมอเพลงหนึ่ง